สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆตอนเย็นๆอีกหนึ่งวันครับ วันนี้ผมพามาดู เรือชายฝั่งครับ MOE LINE7 นะครับ เรือที่วิ่งระหว่าง วิ่งจะช่วงที่ ท่าเรือกรุงเทพมายังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ตอนนี้ทำเรือเสร็จเรียบร้อยครับกำลังที่จะถอยออกครับ ว่าในท่าปล่อยเรือเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าแผนกำหนดที่จะไปรับที่ไหนต่อนี่ไม่รู้เหมือนกันเลยนะครับ ที่นำตู้มาขึ้นที่ ท่าเรือใกล้ๆนะครับ สำหรับเรือชายฝั่ง นี่เป็นช่วงท้ายเรือนะครับ มีห้องพัก ลูกเรือ อยู่บนเรือเรียบร้อยครับลูกเรือก็คงจะ อาศัยอยู่บนเรือเป็นเดือนๆแล้วครับ น่าจะไปรับโหลดต่อนะครับแต่ว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าไป รับที่ไหนอยู่ต่อนะครับเพราะว่า กำลังที่จะ กลับลำอยู่ หมุนหมุน 360 องศาเลยครับ บนเรือก็มีช่างมีลูกเรือมีไตเรือกัปตันเรือครับพร้อมเลย แต่ลำนี้ก็ ผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ อาจจะไป ท่าอื่นหลายท่ามาเรียบร้อยแล้วฮะ แต่ว่า ท่าที่อยู่ตรงนี้ก็ ลำนี้ยังไม่เคยเข้านะครับ หัวเรือมีเป็นสะพานเดินเรือครับ อยู่ด้านหัวเรือ รูปทรงมันก็จะแตกต่างจากเรือ เขาเรียกว่าอะไรเรือไอ้นี่ฮะ เรือสินค้าระหว่างประเทศนะครับ เรือเดินสินค้าระหว่างประเทศนี่ฝั่งตรงข้ามก็เป็น เรือบรรทุกรถยนต์นำเข้าส่งออกครับ จอดอยู่ที่ ท่าเรือ NYK นะครับ ฝั่ง A แล้วใกล้ๆกันฝั่ง A ก็เป็น เรือสินค้า อันนี้เป็นโหลดพวกเหล็กพวกคอยครับ oversize ต่างๆครับ ใช้เครนเรือในการจับลงนะครับ ใช้เครนหน้าท่าไม่ได้นะครับ สินค้ามีขนาดใหญ่ เสร็จสิ้นครับสำหรับ MOE LINE7 คาดว่าน่าจะไปรับโหลดต่อแล้วครับ ก็มีแถวนี้ก็มี เคอรี่ก็มีนะครับท่าเรือเคอรี่ ฝั่ง C ฝั่ง D นะฮะ ทุกรถยนต์ นำเข้าและส่งออก เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมครับ สำหรับเรือชายฝั่งลำนี้ครับที่มา แถว ร่องน้ำชุด A กับ B ครับ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ว่ามีเรือลำไหนเข้ามาต่อ เดี๋ยวมาฝากฮะ ไปฮะ ยิ่งไปก็ยิ่งทำเวลาครับ เร่งทำเวลาไปแล้ว จะพบกันครับ EP หน้า เจอกันฮะ